โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
พิเศษมากๆ เพราะปกติเราทำโพสเนี่ยทำกี่ take ก็ได้ทำจนเนี้ยบครั้งนี้มันเล่นสด
อืม
พลาดแล้วพลาดเลย
เคยมีคนทำไหมเอา Foley มาโชว์สดๆ
ในเมืองไทยอ่ะไม่เคยมีแน่ เป็นอะไรที่น่าทึ่งว่าโอ้ perform กันได้แบบขนาดนี้เลยเหรอ
พี่อู๋ครับ Foley Artist นี่คืออะไรครับพี่
Foley Artist ก็คือคนที่ทำเสียงประกอบในภาพยนตร์นะครับ จริงๆมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบ
อืม
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์อะไรเงี้ยครับ เวลาถ่ายหนังมา คนจะคิดว่าเสียงทุกอย่างอยู่ในตอนที่ถ่ายใช่ไหม
อ่า record จากตัวตอนถ่ายมาเลย
ใช่ จริงๆอ่ะมาทำทีหลังหมด
อืม
ตอนถ่ายได้มาแต่เสียง dialogue
ครับ
ซะส่วนใหญ่เสียงเดินเสียงหยิบจับอะไรเนี่ย
ครับ มันแทบไม่ได้
มันแทบไม่ได้ใช่ ก็ต้องมาทำใหม่ Foley Artist ก็ ทำตามภาพที่เห็นนะครับ นักแสดงคนนี้ ทำอะไรอยู่เดินไปหยิบน้ำกระโดดลงสระว่ายน้ำอะไรมันก็ ก็ทำเสียงประกอบไป ซึ่งนอกเหนือจากทำให้มัน sync ทำให้คนดูเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง ก็ต้องเล่าเรื่องได้ด้วย context ของหนังอ่ะมันเป็นในช่วงที่ตื่นเต้นตัวละครนี้รู้สึกยังไงก็ต้อง perform ด้วย
Foley ก็ต้อง acting ด้วยต้องทำอะไรที่มันดูแบบสมจริง
ใช่ครับ สมจริงอ่ะเรื่องที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งเลยต้องสมจริง
แล้วก็เล่าเรื่องเรื่องอันเป็นอันที่สอง
อื
ใช่ครับก็ต้องเล่าเรื่องได้ด้วยถึงว่า
ม
หญิงสาวเดินมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
ครับ
ก็ต้องเดินมาในอารมณ์นั้นให้ได้ ไม่ใช่เสียงเดินมาแบบหวานๆอะไรเงี้ย
แล้วถ้าหญิงสาวเดินมาคนทำ Foley เป็นผู้ชายทำได้ไหมครับ
ได้ครับเขาก็ใส่ส้นสูง
อ๋อ
<laughs> ก็อาจจะมีทำตัวเบาทำตัวหนักแล้วแต่
อ่า
ทำตัวเบาก็ก็คือนั่งบนเก้าอี้น้ำหนักมันก็จะ
อ๋อมันก็จะไม่เหมือนผู้ชายเดินก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงเดิน
เบาลง ใช่ ใช่หรือถ้าอยากให้หนักขึ้นเขาก็จะมีเวทแบบให้น้ำหนักมันหนักขึ้นเวลาลงส้นมันก็จะได้รู้สึกว่าเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะ
Foley กับ Sound Effect อะฮะมัน
ครับ
ใช่เรื่องเดียวกันไหมหรือว่ามันต่างกัน
ณปัจจุบันมันก็เป็นเรื่องที่ทีมงานต้องคุยกันนะครับ
ครับ
อันนี้ไปทำ Foley มาอันนี้ทำเอฟเฟกต์มานะหรืออันนี้ทำทั้งสองคนแล้วมาผสมกัน
อืม
หรือทำ Foley ก่อนแล้วส่งให้ทีม Sound Effect ไปทำอะไรเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงก็คือ
อืม
Sound Effect ส่วนใหญ่จะเกิดจากสต็อกหรือว่าของเก่าที่มีอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงยิงปืนเสียงฟ้าผ่าเสียงฝนตกเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
library ของเราอยู่
ครับ
ก็หยิบมาใช้แต่ถ้าเป็น
อืม
Foley เนี่ยคือทำสดสำหรับ แต่ละเรื่องโดยเฉพาะ
อืม
บอกเลยว่าแอนิเมชันนี่ทำ Foley ยากที่สุด
เพราะว่า
ทุกเสียงในแอนิเมชันคือเริ่มจากความเงียบ ช้างจะเดินยังไง ไม่ใช่ช้างจริงนะช้างก้านกล้วยเนี่ย
อื
ตอนนั้นเราก็ทำ research ตอนก้านกล้วยหนึ่ง
ม
เอาช้างจริงๆเข้ามาในห้อง Foley ปรากฏว่าช้างไม่มีเสียงเดิน เดินเงียบมากเลย
เหรอครับ
แทบจะไม่มีเสียงลองไปสังเกตช้างเดิน
อ่าอ่า
ถ้าไม่ได้ครูด
กับอะไรอ่า
ยากด้วย ก็ดังแค่นั้นแหละ เขาเดินนิ่มมาก พอมาทำอย่างนั้นมันก็ไม่เหมือนจริง เพราะฉะนั้นก้านกล้วยเนี่ยเสียงเท้าเดิน สุดท้ายเป็นเสียงนวม ใช้นวมต่อยมวยครับ เดินไปเดินไป
เอามาเดินแบบทุบทุบเดินอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ให้มันมีน้ำหนักหน่อยนึง ให้มันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆของช้างอะไรเงี้ย
เออเพราะต่อให้ในชีวิตจริงอาจจะไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าพอพอมีความเป็นหนังมันเราก็ต้องเน้นตรงนั้น
ใช่ ต้องเรียนใช่
อืมอยากให้โชว์ฮะเสียงที่แบบว่าอาจจะคาดไม่ถึงว่าใช้อันนี้มาทำเป็นเสียงนี้อะไรเงี้ยครับอยากให้โชว์
ครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูสักสองเสียงแล้วกันครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ก็อันแรกก็จะเป็นเสียงธงในซีนที่กองทัพเยอะๆใช่ไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้
เสียงธงกระพืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
แล้วทำไมเราไม่เอาธงจริงๆครับเพราะอะไร
มันมันใหญ่ไม่พอครับ แล้วมันก็คุมยาก เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้เสื้อหรือใช้อะไรพวกเนี้ยเราสามารถทำโดยที่เราใช้สองมือได้ แต่ธงเราต้องสะบัดแค่มือเดียวแล้วมันมันไม่มัน แล้วก็สิ่งที่สองคือชุดเกราะ
ชุดเกราะเวลาแบบรบแล้วมี
ก็พวกเสียง movement เสียงเดินเสียงอะไรพวกนี้ที่เวลา
เวลาเสียงเขาเดินมันจะ เสื้อเกราะมันจะขยับ
เอาแล้วเรารู้ได้ไงว่าต้องเอาอะไรมาทำอะครับ
ก็ส่วนประกอบของชุดเกราะมันคือเหล็กใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เอาเหล็กเข้าไปก่อน แล้วก็ส่วนชุดข้างนอก ถ้าเราอยากได้ใหญ่เราก็ต้องใช้เป็นผ้าหนัง เพราะว่ามันมวลมันเยอะกว่าผ้าปกติที่เราใช้ใช้กัน ใช่ แล้วเราอาจจะเสริมพวกกระเป๋าไปด้วย เพื่อให้มันสามารถคลุกกันอยู่ข้างในได้ แล้วให้มันเสียงมันออกมาเป็นได้
อันนี้ก็เป็นเสียงทำเสียงปีกนกค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่
ไอ้ที่เราเห็นจิตลิศบินนี่คือคือเศษผ้าเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็แค่เสียงผ้าแล้วก็สะบัดแทนการกระพือของปีกนก
อ่า
เป็นเสียงมีดดาบอาวุธค่ะ
ครับ
เวลาเขาฟันดาบกัน
แล้วเขาใช้ดาบยาวไหมฮะในนั้น
อ๋อใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าดาบยาวอาจจะฟันตัวเองซะก่อนค่ะ ก็ใช้ก็อย่างนี้เลยค่ะ
ทำไมวันนั้นผมเห็นใครใช้ตะหลิวด้วยฮะคือ ทำไมถึงใช้ตะหลิววะมันมันช่วยอะไรฮะ
คือมันก็คือวัสดุเป็นเหล็กที่ให้เสียง
ใช่
อย่างนี้เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน อ๋อใช้ทดแทนกันได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่วิธีการที่เขาตีก็ทำให้เกิดเสียงที่ไม่เหมือนกันได้
อืม
ใช่
ลองทำให้เสียงหนา
อืม
หรือจะบางกว่านี้ก็
การกล้วย Live Experience นะครับ
ครับ
โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
พิเศษมากๆและน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะปกติเราทำโพสเนี่ยเราอยู่เบื้องหลังเราทำกี่ take ก็ได้เราค่อยๆทำไปเราทำจนเนี้ยบเราทำจนชอบผสมนู่นผสมนี่แล้วเราก็
อืม ไม่ใช่ก็แก้ได้
ไม่ใช่ก็แก้ได้ครั้งนี้นี่ มันเล่นสด
อืม
พลาดแล้วพลาดเลยเพราะฉะนั้น แต่ละซีนที่เราวิ่งไปในหนังเนี่ยต้องนั่งคิดว่าจะใช้อุปกรณ์อะไร กี่คนใครทำอะไรบ้างเพราะว่า คนเดียวก็ทำได้ไม่หมดก็เหมือนเป็นวงดนตรีวงหนึ่งแหละแต่เล่นเสียง Foley แล้วก็ต้องมีการซ้อมให้มันแม่นให้มันเข้ากับภาพ แบบ real time
นั่นหมายความว่าสมมุติว่าโชว์เนี่ยกำลังฉายและดำเนินเรื่องไป Foley เนี่ยต้องสายตาต้องมุ่งมั่นอยู่กับตรงหน้าแล้วก็ต้องทำให้ได้ตรงตามจังหวะนั้น
ใช่ครับ
ตลอดตลอดทั้งโชว์
ตลอดทั้งโชว์
ต้องรวบรวมอุปกรณ์อะไรยังไงเยอะแค่ไหนบ้างฮะกับโชว์นี้
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เยอะนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> พอทำพอมันทั้งเรื่องแล้วก็เยอะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชิ้น
จะทำงานกันยังไงฮะสามสี่ร้อยชิ้น
ต้องต้องจำเลยว่าคิวนี้ใช้อุปกรณ์อะไรจัดวางตรงไหนก็ต้องซ้อมเนี่ยนะครับ แต่อุปกรณ์มันจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรของมันด้วย อย่างซีนซีนรบตอนสุดท้ายยุทธหัตถีนะครับ
ครับผม
ชุลมุนมากครับ
อืมครับผม
<laughs> มีทั้งฟ้าผ่า มีทั้งสู้รบกันมีฟันดาบเป็นระวิงนะครับ <laughs> เปลี่ยนเสียงนู่นเสียงนี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งว่าโอ้ perform กันได้แบบขนาดนี้เลยเหรออะไร
เคยมีคนทำไหมเอา Foley มาโชว์สดๆ
ที่แน่ๆในเมืองไทยอ่ะไม่เคยมีแน่ที่โชว์สดพร้อมภาพยนตร์แบบนี้นะครับแล้วมีดนตรีสดด้วยแต่เมืองนอกอาจจะมีครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยครับ
เป็นครั้งแรกของไทย
ครับ ครับ
การกล้วยที่เรากำลังจะจัดโชว์เนี่ยเหมาะกับใคร
ผมว่าเหมาะกับทุกคนเลยแฟนก้านกล้วยเก่าผมว่ามาดูก็หายคิดถึงแล้วยังตื่นตาตื่นใจกับเทคนิคใหม่ๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก้านกล้วยเลยผมว่าสนุกแน่นอนเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆครับ
ถ้าผมมองเป็นภาพเนี่ยก็คือว่ากำลังจะหยิบจับสิ่งที่มันอยู่ในหนังมันอยู่ในเบื้องหลังของการทำหนังเนี่ยออกมาวางไว้ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่
มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก
เอา post production มาอยู่เบื้องหน้า
น่าสนใจครับ
ครับ
เพียงแค่
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon